จะมาศึกษาด้วยกันแค่นี้เองนะ
妈妈是不是孤身无身，妈妈曾说童话故事让爱之分，变是非。
เพราะเป็นวันเกิดของ คุณแม่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทั่วประเทศไทยนะครับ สิ่งไหนภาษาไทยผมว่าไม่ใช่ว่าแข็งแรงเท่าที่ควร พิพิทุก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 พิพินั้นไม่ว่ากันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขใจกับวันเกิดคุณแม่ก็แล้วกันขอบคุณครับ
เฉพาะท่านเจ้าคุณปิยโสพลวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกที่ท่านได้แต่งเพลงรักของแม่ ซึ่งตัวเองผู้เป็นแม่รู้สึกประทับใจมากสำหรับเพลงนี้
เพลงเพลงนี้เนี่ยความหมายเนื้อในเพลงมันไพเราะมากนะคุณพลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้แม่ทั้งโลก ได้รับทราบ
ค่ะ
ว่าความรัก ของแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ได้
จะมาศึกษาด้วยกันแค่นี้เองนะ